ในขณะที่พรรคประชาชนพยายามที่จะให้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น ในขณะที่กัมพูชาซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยภาษาชาวบ้านเขาเรียกเสือกเนี่ยนะครับกัมพูชาเสือกจะมาขอให้ประเทศไทยจัดการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งวัตถุประสงค์ของไอ้สองหน่วยนี้คือหน่วยแรกคือพรรคประชาชนกับอีกหน่วยนึงคือกัมพูชาเนี่ยมันช่างสอดคล้องกันซะเหลือเกิน คุณจะไปรับจงรับจ็อบอะไรหรือเปล่าผมไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกครับ แต่ที่ผมสนใจคือจะต้องเลือกตั้งใหม่ทำไม เอาสิ ถ้าเกิดว่ากระบวนการคุณพิสูจน์ได้ว่ากกต.เนี่ยแม่งโกงชิบหายเลยโกงทั้งแผ่นดินเลยเอาเลยเลือกตั้งใหม่ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าพิสูจน์ได้นะครับ แต่ระหว่างนั้นคุณจะไปบอกว่าห้ามอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีคำสั่งให้กกต.หยุดการนับคะแนนเอาไว้ก่อน ขั้นตอนมันก็ต้องเดินไปข้างหน้านี่แหละครับท่านผู้ชมครับใครจะยื่นฟ้องศาลก็ยื่นไปนะครับถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญรับแล้วเราบอกว่ากกต.ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กกต.ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเพราะกฎหมายสั่งให้กกต.ต้องปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าเกิดกกต.ถูกศาลสั่งว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ต้องมีเลยครับการประกาศผลการเลือกตั้งเอาไหมล่ะครับ ไม่ต้องประกาศผลการเลือกตั้งครับการนับคะแนนหยุดทุกสิ่งทุกอย่างโฮเอาไว้ก่อน อนุทินก็รักษาการไปเรื่อยๆ รักษาการไปเรื่อยๆครับ คนที่เดือดร้อนคือใคร คือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินเพราะเราไม่มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนะครับท่านผู้ชมที่รัก เมื่อไม่มีอำนาจเต็มเนี่ยการจะเอางบประมาณ ออกมาจากงบประมาณแผ่นดินมันทำไม่ได้ เพราะไม่มีรัฐบาลบริหารประเทศอยู่ นี่คือผลเสียที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้รับจากพฤติกรรมของพรรคการเมืองบางพรรค แต่เอาละเป็นสิทธิ์ของเขาครับคุณทำได้คุณทำไปครับทำไปครับ ผมเพียงแต่อยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนรู้ว่า ถ้าเราไม่มีพรรคการเมืองที่มันเฮงซวยขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชม พรรคการเมืองอื่นเขาก็ไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรว่ากกต.ต้องนับหนึ่งใหม่ต้องนับหนึ่งใหม่ต้องนับหนึ่งใหม่ไม่มีเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการนับคะแนนมันจบไปแล้ว ตั้งแต่หน้าหน่วยเลือกตั้ง พอหย่อนบัตรเสร็จปุ๊บถึงเวลา 17 นาฬิกาปั๊บก็เจ้าหน้าที่ก็มาเข้าแถวนับคะแนนกันตามขั้นตอนใครมีหน้าที่ขานก็ขานไป ใครมีหน้าที่บอกว่าบัตรดีบัตรเสียก็บอกไปนะครับบัตรเสียก็เก็บไว้อีกที่หนึ่งบัตรดีก็ไปนับต่อ ใครมีหน้าที่จดคะแนนก็จดไปเลยครับไอ้พวกสังเกตการทั้งหลายตัวแทนจากพรรคประชาชนก็มีทุกหน่วยเลือกตั้งท่านผู้ชมที่รักมันก็ไปจดของมันเองเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ดูว่าคะแนนของกกต.เนี่ยจะตรงกับที่มันขีดไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นภาพว่ามีการม้วนเอา ใบนับคะแนนขึ้นไปแล้วก็มุดหัวเข้าไปแล้วคิดว่าเขาจะไปกาเพิ่มกาเพิ่มกาเพิ่มเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ เพราะอะไรครับเพราะมันมีตัวแทนพรรคการเมืองอยู่ในหน่วยเลือกตั้งด้วยไงครับท่านผู้ชมที่รักครับ เขาคงจะยอมนะครับถ้าเกิดว่าคะแนนออกมา บนแผ่นบนใบนับคะแนนเกิดมีคะแนนมากกว่าที่เขานับด้วยตัวเอง เขาคงไม่ยอมหรอกครับต้องขอให้มีการนับใหม่เดี๋ยวนั้นเลยท่านผู้ชมที่รัก เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปหยิบโน่นหยิบนี่มาแล้วก็มาติเรือทั้งโกลน มันเป็นวิธีคิดที่บัดซบจริงๆท่านผู้ชมที่รัก คุณจะปล่อยให้ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้เลยเหรอวะ คุณจะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นเหรอ คุณจะต้องเอาชนะให้ได้อย่างนั้นเหรอคุณไม่คิดเลยเหรอว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมันคือความถูกต้องของบ้านนี้เมืองนี้และแผ่นดินนี้ เอาละคุณมีสิทธิ์คุณอยากจะบอกว่าคุณต้องการพิสูจน์ให้ครบถ้วนกระบวนความว่าบาร์โค้ดของกกต.ก็ตามหรือว่า QR code ก็ตามเป็นสิ่งที่ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เชิญครับ เชิญเลยครับ เอาที่สบายใจครับ ประท้วงกันอย่างนี้ไม่ว่าครับเพราะถือเป็นสิทธิ์ของท่านเองท่านทำได้ แต่ผลออกมาเนี่ยคุณต้องยอมรับนะ แล้วคุณจะรับผิดชอบกับความเสียหายหรือเปล่าถ้าเกิดประเทศไทยต้องเสียเวลาในการบริหารประเทศไป ไอ้พวกนี้แปลกครับอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ ออกมาเคลื่อนไหวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอเคลื่อนไหวแล้วไม่ได้มันไม่เคยรับผิดชอบเลยว่าประเทศชาติจะเสียหายไปเท่าไหร่ ไม่เคยพูดถึงความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนอกจากการจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้และก็จะเอาให้ได้ ผมถึงเรียกพฤติกรรมเยี่ยงนี้ว่าบัดซบยังไงล่ะครับท่านผู้ชมที่รัก